สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอการเตรียมสารละลายโซเดียมคลอไรด์ค่ะ สมาชิกในกลุ่มก็มีดังนี้นะคะ หนึ่ง นายธีรพลมีแก้วค่ะ สอง นางสาวมาลินีกุณพงศ์ค่ะ และ สาม ดิฉันนางสาวปทุมทิพย์พิมเสนค่ะ อุปกรณ์ในการเตรียมสารละลายโซเดียมคลอไรด์ก็มีดังนี้นะคะ
น้ำกลั่นค่ะ สารละลายโซเดียมคลอไรด์ค่ะ ช้อนตักสารค่ะ หลอดหยด แท่งแก้วคนสาร กระบอกตวงขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กระบอกตวงขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร กระบอกตวงขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร กระบอกตวงขนาด สิบ มิลลิลิตร ขวดรูปชมพู่ บีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร บีกเกอร์ขนาด แปดสิบ มิลลิลิตร และบีกเกอร์ขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร สอง สองใบ และตาชั่งค่ะ
ค่ะ ในการเตรียมสารละลายโซเดียมคลอไรด์ก็มีขั้นตอนการนี้นะคะนำเกลือนะคะชั่งให้ได้ปริมาณ หกสิบ กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำเกลือนะคะ เทลงไปในบีกเกอร์ขนาด แปดสิบ มิลลิลิตรค่ะ เราก็นำน้ำกลั่นปริมาณ ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เทลงไปค่ะ แล้วก็ใช้แท่งแก้วนะคะ คนสารละลายโซเดียมคลอไรด์กับน้ำกลั่นให้เป็นสารละลายในเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อสารละลายโซเดียมคลอไรด์ละลายเป็นสารเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็นำไปเทใส่บีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เราก็ใช้น้ำกลั่นปริมาณ สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ใช้แท่งแก้วคนนะคะ เมื่อเราได้สารละลายโซเดียมคลอไรด์แล้วนะคะ เราก็นำหลอดหยดสารนะคะ เพื่อตวงสารละลายโซเดียมคลอไรด์ในหลอดวัดปริมาตรนะคะ ให้ได้ สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้สารละลายโซเดียมคลอไรด์สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเจือจาง ในน้ำกลั่นปริมาณ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ แล้วก็คนสารละลายโซเดียมคลอไรด์ให้เจือจางในน้ำกลั่น
สรุปการทดลองนะครับ เราจะได้สารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่ โมลต่อลิตรนะครับ ต่อน้ำ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ และได้สารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่เจือจางจากความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่ โมลต่อลิตรครับ
ค่ะ แล้วก็ขอจบการรายงาน การเตรียมสารละลายโซเดียมคลอไรด์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ